สวัสดีค่ะกลับพบกับอาเจนะและทีมงาน PlayUlti กันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ PlayUlti News นะคะสัปดาห์นี้ก็มีข่าวสารในวงการเกมที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายกันเลย วันนี้อาจารย์ก็เลยจะมาเก็บตกให้เพื่อนได้ทราบกันส่วนจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ หลังจากที่ประกาศวันวางจำหน่ายเครื่อง PlayStation 5 ศูนย์ไทยไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แถมอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเปิดให้สั่งจองเครื่องกันแล้วนะคะ ถ้าเราลองมาไล่นับกันดูดีๆนี่ เกมที่พัฒนาออกมาและวางจำหน่ายในช่วงแรกของเครื่อง PlayStation 5 เอาจริงๆมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นั่นคือเกม Demon Souls ฉบับ Remake เท่านั้นเองค่ะแถมเกมส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเกมจากแพลตฟอร์ม PlayStation สี่ ซะมากกว่า ล่าสุดทาง Sony ก็ได้ไปเยี่ยมงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยพวกเขาได้เปิดเผยตารางเกมที่จะวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation 5 ในอนาคตออกมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ และที่สำคัญหลากหลายเกมในรายชื่อนี้ล้วนเป็นโปรเจกต์ใหญ่ทั้งสิ้นกันด้วย เริ่มต้นที่เกมแรกนะคะกับ Hitman สาม มีกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เกมที่สองค่ะ Returnal นะคะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ เกมต่อมาค่ะ Kena Bridge of Spirit นะคะมีกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันค่ะ Solar Ash นะคะมีกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ ตามมาติดๆนะคะคือเกมที่มีชื่อว่า Little Devil Inside นะคะมีกำหนดวางจำหน่ายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Ghostwire Tokyo ค่ะ มีกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Stray ค่ะ มีกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Ratchet and Clank มีกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Horizon Forbidden West นะคะ มีกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่จากทางค่ายเหลี่ยม Square Enix นะคะ โปรเจกต์ Athia มีกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะและอีกหนึ่งเกมที่น่าเสียดายค่ะ Hogwarts Legacy มีประกาศเลื่อนการวางจำหน่ายจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แทน แหม ใครที่เป็นแฟน Harry Potter เนี่ย อดใจรออีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แล้วมาถึงเกมสุดท้ายค่ะ Pragmata มีกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จากเดิมเนี่ยกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ นอกจากรายชื่อที่อาจารย์นัทพูดถึงไปเนี่ย ยังมีอีกหลากหลายเกมที่ไม่ได้เปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบในเวลานี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น God of War Ragnarok นะคะ ที่มีข่าวหลุดออกมาว่ามีความเป็นไปได้ที่จะลงทั้งแพลตฟอร์ม PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ด้วย งานนี้ใครที่อยากจะได้เครื่องเกมคอนโซลรุ่นใหม่ไปประดับบารมีเนี่ยเตรียมจองกันได้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ แล้วก็วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะ ถ้าพูดถึงนะคะ Mortal Kombat อาเจนะเชื่อว่าเกมเมอร์หลายคนหรือคนที่ชอบดูภาพยนตร์เนี่ยต้องรู้จักซีรีส์นี้เป็นอย่างดี เพราะเป็นหนึ่งซีรีส์ที่มีทั้งเกม ภาพยนตร์ แล้วก็ทีวีซีรีส์ออกมาให้เราได้ชมกันตั้งแต่สมัยอาเจนะเนี่ยยังเป็นเด็กๆกันเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยซีรีส์นี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบภาพยนตร์ฉบับ reboot ซึ่งได้ผู้กำกับมากความสามารถอย่างเจมส์วานนะคะมาดูแลในเรื่องของการสร้างหลายๆ คนที่อาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะออกมาดีหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลไปนะคะตัวเจมส์วานเนี่ยเขาก็ได้สัญญาเอาไว้ว่าจะทำให้เนื้อเรื่องของฉบับภาพยนตร์ reboot ตัวนี้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในเวอร์ชันภาพยนตร์เลยค่ะ ล่าสุดนะคะสื่อต่างประเทศอย่าง Entertainment Weekly ได้มีการปล่อยภาพตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ Mortal Kombat ออกมาให้เราได้ชมกันแล้วค่ะ โดยต้องอธิบายกันก่อนนะคะว่าภาพยนตร์ฉบับนี้เรื่องราวจะอ้างอิงตัวเกมมากพอสมควร แต่การเล่าเรื่องราวจะแตกต่างจากภาพยนตร์ในเวอร์ชั่นก่อนหน้า ซึ่งจะให้ สอง ตัวละครนินจาชื่อดังอย่างสกอร์เปียนแล้วก็ซับซีโร่เป็นตัวเล่าเรื่องราวแทนตัวละครไรเดนหรือหลิวคังนะคะที่เป็นตัวละครหลักในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสมทบนั่นคือโครยังตัวละครใหม่จากจักรวาลของ Mortal Kombat น่าเสียดายค่ะที่ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเขาจะเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญต่อเนื้อเรื่องมากน้อยแค่ไหนนะคะยังไม่หมดแค่นั้นนะคะยังมีภาพตัวละครอื่นๆอาทิเช่นแจ๊สนะคะหลิวคังคังหลาวคาโนะหรือซอนยาเบลดเป็นต้นนะคะสำหรับภาพยนตร์ Mortal Kombat มีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แถมฉายพร้อมกับระบบสตรีมมิ่ง เอช บี โอ Max อีกด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นแฟนซีรีส์นี้ไม่ควรพลาดกันเลยค่ะแม้ว่าจะเป็นเกมที่มีทั้งคนเห็นด้วย และก็ไม่เห็นด้วยก็เถอะนะคะกับรางวัลเกม อาร์ พี จี ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบ จากงาน The Game Award ปีที่ผ่านมากับเกม Final เจ็ด Remake นะคะซึ่งหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีว่าที่เราเล่นกันไปเนี่ยคือ Part หนึ่ง นั่นเองนะคะส่วน Part สอง ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนากันอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีการอัปเดตออกมานะคะว่าพัฒนาไปถึงไหนกันแล้วนะคะล่าสุดค่ะมีข่าวลือออกมาว่าตอนนี้ทาง Square Enix เตรียมประกาศเปิดตัว Final เจ็ด Remake บนแพลตฟอร์ม PlayStation ห้า และ พี ซี พร้อมกันภายในปีนี้ค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าเกม Final เจ็ด Remake อยู่ภายใต้การวางจำหน่ายแบบ Exclusive Time ให้กับแพลตฟอร์มของ PlayStation สี่ ในช่วงระยะหนึ่งนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมปีที่ผ่านมานะคะ demo ของ Final เจ็ด Remake มีโค้ดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการ์ดจอของ NVIDIA และก็ เอ เอ็ม ดี ค่ะ รวมไปถึงยังสามารถที่จะปรับรายละเอียดกราฟิกภายในเกมได้ด้วย ถ้ายังจำกันได้ทาง Square Enix เองนี่แหละค่ะ เป็นคนใช้ พี ซี ในการรัน demo ให้เราได้ชมกัน พร้อมระบุชัดเจนนะคะว่าภาพที่ถูกบันทึกอยู่ตอนนี้ถูกบันทึกจากแพลตฟอร์ม พี ซี นะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น แต่ถ้าหลายๆคนเนี่ยมีตัวเกมของ Final เจ็ด Remake จากแพลตฟอร์ม PlayStation สี่ อยู่แล้วเนี่ยสามารถนำไปเล่นบนแพลตฟอร์ม PlayStation ห้า ได้เลย คุณก็จะได้รับประสบการณ์ทั้งภาพแล้วก็ frame rate ที่ดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะเราก็จะได้เห็นข้อมูลใหม่จากเกม Resident Evil Village นะคะหรือที่เราเรียกกันติดปากในภาคนี้ว่า Resident Evil แปด นั่นเองค่ะ โดยทาง Capcom เตรียมจัดงานอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Resident Evil Showcase นะคะซึ่งจะเปิดเผยข้อมูลชุดใหม่ของภาคนี้ให้เราได้ทราบกัน ล่าสุดนะคะมีข้อมูลหลุดออกมาเกี่ยวกับคิวในการจัดงานแถลงในวันดังกล่าวนะคะที่น่าสนใจก็คือ Resident Evil Saga นะคะซึ่งมันคือโหมดออนไลน์ที่สามารถเล่นได้หลายคน แถมเตรียมเปิดทดสอบในช่วง closed beta เร็วๆนี้กันด้วย ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะตัวเกม Resident Evil Village นะคะที่จะโชว์ในงานอีเวนต์ครั้งนี้ จะเล่นบนเครื่อง PlayStation 5 ค่ะ ข้อสองนะคะประกาศวันวางจำหน่ายตัวเกม Resident Evil Village สักที ข้อ สาม ค่ะ นอกจากประกาศวันวางจำหน่ายแล้วเนี่ยยังเปิดให้สั่งจองซื้อเกม Resident Evil Village ล่วงหน้ากันด้วยนะคะ ข้อ สี่ มีการปล่อยตัวเกมเวอร์ชัน demo ของ Resident Evil Village เนี่ยให้เราได้ทดลองเล่นกันด้วย แต่รู้สึกว่าจะเป็น Exclusive กันด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ประกาศตัวเกม Resident Evil Saga โหมดออนไลน์ที่สามารถเล่นได้หลายคน ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นจะถูกเปิดเผยในวันดังกล่าวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีการยืนยันจากทาง Capcom แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์กันเล่นๆเนี่ยวันนั้นมีการประกาศวันวางจำหน่ายตัวเกม หรือจะเป็นทั้งการเปิดสั่งจองให้ตัวเกมล่วงหน้า หรือจะเป็นทั้งการปล่อย demo ให้เราได้ลองเล่นกัน มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟนซีรีส์ผีชีวะเป็นอย่างมากกันเลยนะคะ ส่วนโหมดออนไลน์ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Resident Evil Saga เนี่ยก็คงต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะทำออกมาได้ดีมากกว่า Resident Evil อ่า Village หรือเปล่านะคะกลัวอย่างเดียวว่ามันทำออกมาไม่ดีนี่แหละนะ โดยงานอีเวนต์ Resident Evil Showcase นะคะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลาตีห้าบ้านเราเป็นต้นไป ใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปรับชมถ่ายทอดสดกันได้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่มีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมออกมาอีกเลยสำหรับ Overwatch สอง นะคะ เกมแนว shooting สุดมันจากค่ายยักษ์ใหญ่ Blizzard นั่นเองนะ หลังจากที่เปิดตัวในงาน BlizzCon สองพันสิบเก้า ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่าตัวเกมเป็นตายร้ายดียังไงกันบ้างนะ ล่าสุดค่ะคุณเมโทร สตรีมเมอร์จากทาง Twitch นะคะ ที่มักจะปล่อยข่าวลือต่างๆของเกม Overwatch อยู่บ่อยครั้ง แถมทุกครั้งเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องกันด้วย เขาได้ออกมาพูดว่าตอนนี้ Overwatch สอง เนี่ยเหล่าเกมเมอร์ทั่วโลกก็คงต้องรอคอยไปอีกพักใหญ่ๆเลยค่ะ โดยคุณเมโทรนะคะได้อธิบายเอาไว้ว่าตัวเกม Overwatch สอง มีการพัฒนาเกมที่ล่าช้าด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้ตอนนี้ทางบริษัทเองเนี่ยก็มีแผนที่จะเลื่อนการวางจำหน่ายตัวเกมออกไปอีกสักระยะหนึ่งทำให้สิ่งสิ่งนี้ไปสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเจฟแคปแลนนะคะผู้กำกับเกม Overwatch เนี่ยพูดถึงประเด็นตัวเกมของ Overwatch ภาคใหม่เอาไว้ว่าแฟนๆอาจจะต้องรอพักใหญ่ๆเลยล่ะเพราะตอนนี้ตัวเกมยังพัฒนาออกมาไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่แต่ถ้าตัวเกมสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่เนี่ยก็พร้อมที่จะวางจำหน่ายนะคะ ตัวอาเจนัทเองนะคะกลับมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่ เพราะในปีที่ผ่านมาทั่วโลกต่างเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายเกมดังที่มีกำหนดวางจำหน่ายก็ต้องเลื่อนออกไป เพราะพนักงานจำเป็นต้องไป work from home ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะส่งข้อมูลเอ่ยกลับมาทำการบ้านเอ่ยส่งข้อมูลกลับมาอีกโอ้โห มันทำให้การพัฒนาเกมล่าช้านั่นเองนะคะตอนนี้หลายๆเกมเนี่ยจำเป็นต้องเลื่อนการวางจำหน่ายออกไปสักระยะหนึ่งแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นเองค่ะอาเซนาเองก็ได้แต่คาดหวังนะคะว่าตัวเกม Overwatch สอง จะพัฒนาออกมาสมบูรณ์แบบ ปรับปรุงในเรื่องของกราฟิก ระบบ gameplay ต่างๆ ให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันคือภาคต่ออย่างแท้จริงนะคะ โดยตัวเกม Overwatch สอง เนี่ยจะอัปเดตให้กับตัวเกมในภาคแรก เพียงแต่ว่าคอนเทนต์ต่างๆในภาค สอง เนี่ย ถ้าเราอยากจะเข้าถึงจำเป็นต้องซื้อตัวเกมเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม พี ซี PlayStation สี่ Xbox One แล้วก็ Nintendo Switch นะคะ ส่วนคอนโซลรุ่นใหม่ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง PlayStation ห้า หรือว่า Xbox Series X นะคะ ก็จะได้เล่นเกมนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วนี่ก็คือสรุปข่าวสารที่น่าสนใจใน PlayUlti News ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใด อาเซนัทและทีมงานขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้กันด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นอีกมากมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PlayUlti ดอท คอม ที่สำคัญอย่าลืม Subscribe ช่อง YouTube PlayUlti กันด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางอาเจนัทเนี่ยตั้งใจทำออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับวันนี้อาเจนัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ